พริกไทยซีลอน จาก พี พี ซีลอนไทยฟาร์ม จังหวัดพิจิตร เป็นฟาร์มทำพริกไทยแบบนวัตกรรมฟาร์ม สี่จุดศูนย์ กับซีลอนพีพี ประกอบไปด้วย ระบบคุมความชื้นในดิน และระบบคุมวัชพืชแบบไม่ธรรมดา ส่งผลให้เกิดเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพ เป็นพริกไทยอ่อนที่สดใหม่ทุกวัน คัดสรรแต่เมล็ดพริกไทยดำคุณภาพเยี่ยม นำมากระเทาะเปลือกออก ขัดขาว ปลอดสารฟอกขาว แล้วจึงอบแห้งสนิท ผ่านเครื่องอบลมร้อน สะอาดปลอดภัย ให้กลิ่นหอมฉุนพริกไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รสชาติพริกไทยแท้ เผ็ดร้อนจัดจ้าน เก็บไว้ได้นาน ไม่ผสมสารกันบูด กันเชื้อรา เป็นสินค้าออร์แกนิกที่ไม่มีสารอันตรายต่อร่างกาย ปลอดภัยต่อผู้บริโภคทุกครัวเรือน ขนาดบรรจุ ห้าร้อย กรัม ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท มีโปรโมชั่น ซื้อครบ หนึ่งพัน บาท แถมพริกไทยป่นคุณภาพดีจากทางฟาร์มเอง นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ชาสมุนไพร พริกไทยดำผสมขิง ภายใต้ชื่อตราใบทิพย์ เครื่องดื่มแช่ชงร้อนสมุนไพร จากฟาร์มเกษตรธรรมชาติ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยเรื่องระบบไหลเวียนโลหิต ให้พลังงาน เผาผลาญไขมัน ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร ลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง ช่วยระบาย และอีกหลากหลายสรรพคุณที่เป็นประโยชน์ รีเพอร์เฟก ชาดีที่ต้องลอง พริกไทยซีลอนพีพี ซีลอนไทยฟาร์ม